ครับเพื่อนๆ วันนี้ขอบเขตจะมาทำการบ้านครับ
ครับ
มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่
เขียนเลขอะไรครับ
เลขสาม
เออดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ นับก่อนนับดินสอ
หนึ่งสองสามสี่
เขียนเลขอะไรครับเลขสี่สวยๆนะครับ
สี่ ไม่ใช่ลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้เก่งมากครับ ดินสอมีกี่แท่งครับ
หนึ่งสองสามสี่ สี
เลขสี่ต่อไป่ นับครับ
หนึ่งหนึ่งสอง
เขียน
สอง
เลขสองสวยๆนะครับ
เออ
โอ้ very good เก่งมากต่อไป อะไรรูปอะไรเดี๋ยว
หนึ่งสองสอง
รูปอะไรครับเนี่ย
เค้ก
ครับเค้กมี
มีสอง
สองชิ้น เลขสองสวยๆนะครับ
อู้
อ๋อเก่งมากต่อไป
หนึ่งสองสามสาม
เลขสามสวยๆนะครับ ว้าว very good เลขสามภาษาอังกฤษว่ายังไงลูก
Three
No
three
one two
one three four five
เลขสามภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ
three
Very good ครับ ต่อไป
หนึ่ง
apple
แอปเปิลแอปเปิลหนึ่งสองสามสี่สี
เลขสี่
่
สวยๆนะครับ
วู้
เก่งมาก เลขสี่ภาษาอังกฤษว่ายังไง
Four
Very good
หนึ่งสองสามสาม
apple สาม three very good อันนี้อะไรนี่ลูก
ผีเสื้อ
ภาษาอังกฤษว่ายังไง บัตอะไร
Butterfly
butterfly
the butterfly
นับครับ one
หนึ่ง one two three four
อ๋อ no no no
one two three
เลขอะไรครับ
three
three เลขสามสวยๆครับ โอ้ เก่งมากต่อไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า butterfly
butterfly มีกี่ตัวครับ มี
มีสี่
no no
มีห้าอัน
มีห้าตัวครับ เลขห้าครับ สวยๆนะเลขห้าขีดลงก่อนโค้งโอเคต่อไปข้างล่างครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เลขอะไรครับ
เลขห้า
ครับ เลขห้าภาษาอังกฤษว่ายังไง
five
Very good สวยๆลูกจะขีดลงมายาว เอาใหม่น้องลบทำใหม่สิลูก ลบใหม่สิ อย่าขีดยาวลูก ไม่ต้องขีดยาวครับ ลบก่อน โอเค เขียนใหม่ครับ สวยๆนะครับ พอโค้งเลยลูก No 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 เอาใหม่ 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 เอาดินสอมาลบออกใหม่ครับ ตรงเนี้ยโค้งสวยๆ โค้งสวยๆ เนี่ย ตัวโค้งมา เอาใหม่ครับ อ่ะ โค้ง โอเค อ่ะ เก่งมากครับ อ่ะ ต่อไป
หนึ่ง สอง
สองภาษาอังกฤษว่ายังไง
Two.
Very good. Two. โอ้ ปรบมือ No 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 no. Two two.
Two. โอเค
เลขสองลูก
เลขสอง
เนี่ย หนึ่ง สองนะครับ เขียนใหม่ Two. เลขสอง
นี่ไง
ครับ เก่งมาก ปรบมือตัวเองนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
บาย จุ๊บ